ฝากเตือนทายาทเกษตรกรสปก.กรณีเจ้าของสปก.เสียชีวิตทายาทให้ยื่นขอรับสิทธิ์ตกทอดหากเพิกเฉยสปก.จะนำไปจัดสรรแก่เกษตรกรรายใหม่ทราบกันหรือยังครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็ถือเป็นระเบียบล่าสุดของสปก.นะฮะไม่รู้ว่าทราบกันหรือยังหรือบางคนทราบแต่ยังเพิกเฉยนะฮะเพราะระเบียบนี้กำหนดว่ากรณีว่าเจ้าของสปก.นี่เสียชีวิตหรือกรณียังเป็นชื่อของพ่อแม่เราซึ่งตายไปใบสปก.ยังเป็นชื่อท่านอยู่เขากำหนดให้ทายาทเนี่ยต้องไปยื่นขอรับสิทธิ์ตกทอดมรดกนะฮะกรณีเพิกเฉยจะมีการนำไปถือว่าเป็นที่ว่างเปล่านำไปจัดสรรแก่เกษตรกรรายใหม่ซึ่งยื่นขอรับสิทธิ์ไว้นะฮะหลายคนยังเฉยอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะก็มีระเบียบของสปก.นะฮะเขาเรียกว่าระเบียบคณะกรรมการว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการคัดเลือก อ่าและ จัดสรรที่ดินให้แก่เกษตรกรการโอนหรือตกทอดสิทธิ์นะฮะสองห้าหกสี่ ซึ่งประกาศใช้มีผลบังคับไปแล้วนะฮะตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่ซึ่งเป็นระเบียบของคณะกรรมการล่าสุดที่ใช้บังคับ ซึ่งระเบียบตรงนี้นะฮะระวังให้ดีเลยในข้อยี่สิบสองและข้อยี่สิบสาม กำหนดให้ทายาทเกษตรกรผู้ได้รับการจัดสรรที่ดิน ต้องยื่นคำขอรับสิทธิ์ตกทอดมรดกในที่ดินสปก.ภายในหนึ่งปี นับแต่เกษตรกรผู้ได้รับการจัดสรรเสียชีวิต หรือกรณีว่าในบทเฉพาะการก็ยังมีเพิ่มเติมให้นะฮะ ว่ากรณี ตามระเบียบตามวรรคก่อนนะฮะมีให้มีผลประกาศใช้ตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่กรณีเกษตรกรผู้ได้รับการจัดสรรเสียชีวิตก่อนสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่ ทายาทต้องยื่นขอรับสิทธิ์ตกทอดภายในกำหนดหนึ่งปีหรืออาจขยายได้รวมแล้วไม่เกินสองปีนับแต่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับ นะฮะนั่นก็หมายถึงว่ากรณีพ่อแม่เราเสียชีวิตไปก่อนวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ ไม่ว่าจะเสียชีวิตมานานหรือยังคือถือว่าก่อนกรกฎาคมหกสี่เขาจะกำหนดว่าให้ครบไม่เกินสองปีซึ่งภายในวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกหกนี้ที่ดินคุณจะปลิวนะฮะใบสปก.จะปลิวจะถูกนำไปจัดสรรให้แก่เกษตรกรรายใหม่นะฮะตรงนี้ถือว่าบอกเฮ้ยน่าเป็นห่วงนะฮะซึ่งในส่วนของสำนักงานสปก.เขามีการประชาสัมพันธ์นะฮะมีหนังสือแจ้งแต่หลายคนบอกไม่รู้ว่าได้รับหรือเปล่าหรือได้รับแล้วยังเฉยอยู่ นะฮะ ตรงนี้นะฮะให้รีบดำเนินการติดต่อขอรับ ซึ่งตรงนี้เท่าที่ทราบตอนนี้ทางสถิติของสปก.เขาแจ้งมานะฮะว่าฐานข้อมูลตรวจพบ ว่าเกษตรกรผู้ได้รับการจัดสรรมีการเสียชีวิตไป สองแสนห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ราย เราอยู่ในหนึ่งของจำนวนนั้นไหมนะฮะอย่าเพิกเฉยนะฮะและตอนนี้คนที่ยื่นขอรับสิทธิ์จัดสรรนะฮะยื่นเข้ามา หนึ่งหมื่นแปดพั พันห้าร้อยสี่สิบสอง รายแล้ว ถ้ากรณีบอกเราเพิกเฉย บุคคลซึ่งลงชื่อไว้เขาจะได้ นะฮะใบที่พ่อแม่เราจะปลิว แต่ในส่วนของการที่เราเป็นทายาทจะไปยื่นนะฮะโดยปกติเขามาฟังเงื่อนไขกันสักนิดนึงก่อนนะฮะคือกรณีทายาทที่มีสิทธิ์จะรับคือหนึ่งเป็นคู่สมรสนะฮะสองจะเป็นบุตรสามจะเป็นบิดามารดาสี่พี่น้องร่วมบิดามารดาห้าถึงจะเป็นลูกเป็นหลาน ส่วนกรณีสามีภรรยานะฮะไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรส อาจจะเป็นสามีภรรยาที่อยู่กินกันโดยชอบตามกฎหมายก็มีสิทธิ์รับมรดก แต่ทายาทที่จะไปขอรับนะฮะไม่ใช่บอกเฮ้ยใครรับก็ได้ต้องเป็นเกษตรกร เป็นข้าราชการเป็นครูเป็น ทำงานซึ่งไม่ใช่อาชีพเกษตรกรหลักไปขอรับเขาไม่ให้คุณจะต้องเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันไปเซ็นรับรองด้วยนะครับ นอกจากนี้นะฮะจะต้องไม่มีที่ดิน ถ้ามีที่ดินอยู่ก่อนแล้วก็ชวดเหมือนกัน นะฮะก็ต้องเอาทายาทซึ่งเขาไม่มีที่ดินไปขอรับนะฮะ นอกจากนั้นจะต้องมีคุณสมบัติด้วยคือหนึ่งเป็นคนสัญชาติไทยสองบรรลุนิติภาวะสามมีความประพฤติดีสี่ร่างกายสมบูรณ์ห้าไม่วิกลจริตไม่เป็นบ้าเป็นบอนะฮะเมื่อมีคุณสมบัติครบก็ไปยื่นติดต่อขอรับที่ไหนพี่อานนท์ก็สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะฮะของจังหวัดสปก.จังหวัดเรานี่แหละนะฮะทุกจังหวัด ไปยื่นคำขอนะฮะเขียนคำขอรับมรดกสิทธิ์ให้มันเรียบร้อย นะไปยื่นที่สำนักงานสปก.หรือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด นะฮะจะจะอยู่แถวแถวศาลากลางนั่นแหละหรือจะไปยื่นรับทางออนไลน์ก็ได้นะฮะเขาจะเป็นอ่า เป็นเว็บของ service center alro alro go th นะฮะสามารถยื่นขอรับผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับตรงนี้ให้รีบดำเนินการนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่เราซึ่งเสียชีวิตแล้วปล่อยชื่อคนตายค้างไว้นะฮะตั้งแต่ก่อนสิบหกกรกฎาคมยาวไปเลยสิบหกกรกฎาคมหกสี่จะขาดสิทธิ์นะฮะสิบหก สิบห้ากรกฎาคมหกหกจะถึงนี้ ฝากบอกเตือนกันด้วยนะฮะระวังสปก.จะปลิวแต่มีเคสสาระความรู้ดีๆพี่อานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ